หากมีคนถามคุณว่า ตำบลงิม ตำบลยางขี้นก บ้านละหา อยู่ส่วนไหนของประเทศ คิดว่าคุณคงนึกไม่ออก
ถ้าจังหวัดพะเยาเขาจะเรียกคนตำบลงิมว่า คนหลังเขา
เกิดที่นี่โตที่นี่เรียนที่นี่แหละที่โรงเรียนประถมศึกษาเนี่ยของผักแว่นเนี่ยค่ะ
มูฮัมหมัดก็เกิดที่ หมู่บ้านจิหมีเนี่ยครับ ตำบลแว้ง ตอนเด็กๆก็ จำได้ว่า เกิดมาเนี่ย พ่อกับแม่ก็ทำนา
แต่จากจุดเล็กๆ3จุดบนแผนที่นี้ กลับมีคน3คน ที่มีอะไรที่เชื่อมโยงกัน
บ้านฉันช่างแสนไกล
ที่นี่เหมือนบ้านเกิด ที่ที่แรกที่เราตั้งใจอยากพัฒนาตำบลงิมให้มีโอกาส เหมือนคนในเมือง ที่เขามีโอกาสมากกว่าเรา
มันทำให้เรามองเห็นว่าเด็กต้องได้รับการดูแลมากกว่าการที่จะมานอนหรือกินนมแล้วก็ส่งกลับบ้าน เขาควรจะได้รับ การศึกษาไหมเขาควรจะได้รับการพัฒนามากขึ้นยิ่งยิ่งกว่าไหม
อยากจะฟื้นฟูนาเพื่อที่ต้องการให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยได้มีประสบการณ์เหมือนกับเราตอนสมัยเด็กๆ
สิ่งหนึ่งที่ยังเห็น และเชื่อว่ามีเกือบทุกที่ค่ะ สภาพผู้สูงอายุที่ต้องอยู่คนเดียว อยู่โดดเดี่ยว เราจะทำยังไงให้ผู้สูงอายุเหล่านี้ มีความสุข มีสุขภาพที่ดี
พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกเพราะว่าต้องไปทำงานที่อื่น คนแก่ก็ต้องมาเลี้ยงหลาน จากเล่น ทั่วไปเล่นกับเพื่อนต่อมามีทีวีติดทีวี จากทีวีเป็นโทรศัพท์มือถือเป็นสื่อไอทีต่างๆ
ชาวบ้านเขาเลิกทำนาเนี่ย สาเหตุก็คือ มีการระบาดของแมลงศัตรูพืช แล้วก็ ยางพาราก็ ราคาสูงขึ้นแพงขึ้นครับ
เราก็กลายเป็นคนที่ให้ผู้สูงอายุมา ทางเหนือจะเรียกว่าอุ้ยนะคะก็ให้อุ้ยมาสอนหลานสานปลาตะเพียนทำจักสาน ในขณะเดียวกันเด็กที่มันเก่งวุฒซองถ้างั้นก็เอาไอ้พวกเนี้ย ไปสอนผู้สูงอายุเล่นวุฒซองเคาะจังหวะ
เราก็ต้องหาวิธีการที่จะมาให้เขาดึงเขาออกมาจากโทรศัพท์ที่เขาเล่นมากเกินไป สนามเด็กเล่นสร้างปัญญา เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับเด็ก จะสามารถพัฒนาเด็กได้ตั้งแต่พัฒนาการทางด้านร่างกาย พัฒนาการทางด้านสังคม พัฒนาการทางด้านอารมณ์จิตใจ แล้วก็พัฒนาการทางด้านสติปัญญา
สิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ที่พวกเขาและอีกหลายหลายคน ต่างมีความเชื่อมโยงด้วยหัวใจของการไม่ยอมแพ้
ถ้าคุณอยากให้ประเทศชาติอยากให้สังคมอีกประมาณ 10-20 ปีข้างหน้าเป็นยังไงคุณก็เริ่มที่จะต้องช่วยกันดูแลเด็กๆเหล่านี้
รู้สึกดีใจมากที่เราได้รักษานาแปลงนี้ให้คงอยู่กับหมู่บ้าน ซึ่งเป็นนาที่ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเนี่ย ฝากให้พวกเราดูแล
ข้าราชการทำงานที่ไหนต้องคิดว่าที่นั่นคือบ้านเกิด
เหนื่อยได้ ท้อได้ แต่ขอร้องว่าอย่าหยุด
และตั้งใจพัฒนาเพื่อคนท้องถิ่น จริงๆ
เดือนเอ้ยเดือนบ้านเรือนฉันห่างไกล อะไรอะไรก็ไม่มี เดือนเอ้ยเดือนช่วยฉันสักที ช่วยเป็นเพียงแสงส่องนำทาง
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขอเพียงแค่ลงมือทำ เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ จากสสส.